สำหรับเรื่องเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นกระแส เยอะนะหลายรูปแบบแต่ในทางมุมเรานะครับได้แจ้งทุกท่านไปแล้วว่าจะทำเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับก็คือ ด้านหน้านะครับเป็นพิมพ์ หลวงปู่ทวดนะครับแบบผ่าปากนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันหลวงปู่ศิลานะครับซึ่งหลวงปู่ศิลานะครับท่านจะมาเปิดงานโรงโรงพยาบาลแพทย์ทางเลือกนะครับที่มหาวชิราลงกรณ์บาลีเถรวาทราชวิทยาลัยนะครับที่กำแพงแสนในวันที่ห้าธันวาคมซึ่งเราก็จะมีนะครับเหรียญชุดนี้นะครับ เข้าพิธี อธิษฐานจิตด้วยนะครับซึ่งท่านสามารถถึงวันนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีการเปิดจองนะครับและท่านสามารถเขาเรียกว่าทำบุญนะครับร่วมกิจกรรมสร้างโรงภัตตคะนะครับหรือโรงภัตตาหารเนี่ยให้กับสามเณรนะครับที่มหาวชิราลงกรณ์บาลีเถรวาทราชวิทยาลัยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในมุมมองของผมเองนะครับส่วนตัวเลยนะครับ แล้วก็ที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษามาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราเห็นว่า เรื่องราวนะครับเรื่องของพิมพ์เรื่องของแบบต่างๆที่ท่านคุยเรื่องเหรียญหล่อเรื่องเหรียญปั๊มเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยได้ประสานงานได้ความร่วมมือนะครับจากพี่โสพลหรือช่างตุ้มนะครับท่านได้แกะแม่พิมพ์ปั๊มนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในภาพนะครับนี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวเวลาทำการผลิตนะครับท่านจะได้เรียนรู้นะครับทั้งหมดเลยทั้งกระบวนการเลยว่ากระบวนการนะครับปั๊มเป็นยังไงนะครับออกมา ความคมชัดเป็นอย่างไรนะครับการแต่งการทำแม่พิมพ์อย่างไรนะครับซึ่งอันนี้จะแตกต่างกับเหรียญหล่อแล้วเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันว่าถ้าแกะพิมพ์นี้นะครับและปั๊มออกมาตัวตัดออกมาดูจากของจริงเลยนะครับดูจากขนาดจริงพิมพ์จริงเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวได้ชมกันนะครับสำหรับ เหรียญ หลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์ย้อนยุคนะครับ นี้นะครับ ได้บอกวัตถุประสงค์ทุกท่านไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้แม่พิมพ์นะครับก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแต่ยังอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเดี๋ยวจะมีการ ตกแต่งนะครับความคมชัดซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นจุดที่บอกว่าการทำแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่เนี่ยสามารถทำได้นะครับสามารถทำได้ อ่าส่วนเรื่องตัวตัดเนี่ยนะครับเดี๋ยวระหว่างผลิตนะครับเราจะไปถ่ายทำกันดูว่าตัดเนี่ยขอบจะเหมือนกันไหมเปลี่ยนไหมเวลาทำไปสักระยะหนึ่งนะครับ โอเค ลักษณะของเหรียญ เป็นแบบไหนถึงจะต้องมาเปลี่ยนตัวตัดนะครับอันนี้คือเรื่องราวนั้นส่วนเรื่องของพระนะครับ ต้องบอกว่าในมุมมองผมอะที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะฮะ พระเครื่องนะครับที่เป็นพระแท้เนี่ยนะครับ หลักการเลยเนี่ยหนึ่ง พระนะครับสร้างด้วยวัตถุประสงค์อะไรนะครับ วัตถุประสงค์ นะครับถูกต้องไหมวัตถุประสงค์ดีไหมนะครับเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือนะครับอย่างที่บอกไปสร้างโรงภัตตาคะนะครับแล้วผู้ที่ นำเหรียญหรือพระชุดนั้นออกมาเนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์นั้นหรือไม่นะครับอันนี้อันที่หนึ่งสองนะครับ วัตถุประสงค์ดีแล้วพระจะต้องผ่านพิธีที่ถูกต้องด้วยนะครับ ต้องมีการปลุกเสก นะครับหรืออธิษฐานจิตใดๆก็ตามที่ทุกท่านเข้าใจว่านั่นคือคำว่าพุทธคุณ เพราะฉะนั้น เหรียญใดก็ตามนะครับอยู่เป็นทองแดงทองเหลืองก็ดีนะครับเป็นตะกั่วก็ดีผ่านการผลิตจากเครื่องปั๊มออกมาแล้วเนี่ย หากยังไม่ได้ผ่านพิธีแน่นอนครับ เราก็ต้องมองว่า ยังไม่ครบยังไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้คือว่ากันตามพื้นฐานปกติทั่วไปนะครับคราวนี้หากพูดกันตาม หลักการ เราเห็นพระนะครับพระเครื่องต่างๆจิตเราระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์เราประพฤติปฏิบัติดีอยู่ในศีลธรรมนะครับปฏิบัติ ทางกายวาจาใจนะครับ ให้บริสุทธิ์นะครับอันเนี้ยจริงๆแล้วก็มีอานิสงส์นะครับซึ่งเหล่านี้เดี๋ยวผมจะไปค้นเรื่องราวนะครับในพระไตรปิฎกก็ดีเอามาเล่าให้ทุกท่านต่อแต่ถ้าไม่พูดถึงผู้ปฏิบัติเลยพูดถึงวัตถุเลยนะครับที่ผลิตออกมาเนี่ย ถ้าจะให้เป็นวัตถุที่สมบูรณ์เนี่ยก็ต้องถูกต้องตั้งแต่วัตถุประสงค์ นะครับการสร้างจากนั้นพิมพ์แน่นอนครับเนื้อหาต่างๆก็ต้อง เป็นไปตามต้นแบบที่การสร้างหรือออกมาในการผลิตเดียวกัน จากนั้นนะครับก็ต้องผ่านพิธี ที่มีการที่เรียกว่าพุทธาภิเษกหรือการอธิษฐานจิตนะครับของ ครูบาอาจารย์นะครับพระ สุปฏิปันโนพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยถึงจะเรียกว่าสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อเรานะครับไม่ทราบเลยว่าพระที่ผลิตมาก่อนหน้านี้เนี่ย มีเขาเรียกว่าครบองค์ประกอบไหมนะครับผ่านพิธีที่ทำให้มีพุทธิคุณหรือพุทธาภิเษกไหมนะครับเพราะฉะนั้นตัดปัญหาครับจบดราม่านะครับเราสร้างขึ้นมาใหม่วัตถุประสงค์ดีด้วยนะครับท่านได้ทำบุญด้วยสองนะครับได้ของที่ระลึกกลับไปด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญคราวนี้มีคนถามว่าแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพิมพ์กันนะครับก่อนที่จะ ถ้าต่อไปในอนาคตอ่ะเหรียญนี้เกิดดังขึ้นมาล่ะ นะเป็นที่นิยมเพราะแน่นอนอยู่แล้วนะครับหนึ่งก็คือพิมพ์เนี่ยเป็นหลวงปู่ทวดเป็นพิมพ์ที่คลาสสิกอยู่แล้วนะครับเป็นพิมพ์ที่ว่านิยมอยู่แล้วพิมพ์เนี้ย สองก็คืออธิษฐานจิตนะครับหลวงปู่ศิลาด้วยนะครับ สามนะครับวัตถุประสงค์ของท่านคือท่านทำบุญนะครับและได้เหรียญเป็นที่ระลึกอันนี้คือองค์ประกอบสมบูรณ์แบบแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหน้ามีปลอมหรือเปล่า บอกทุกท่านเลยครับว่าอันนี้เราใช้ระบบนะครับเข้ามา หนึ่งจะมีการรันหมายเลขนะครับสองเนี่ยทุกท่านเดี๋ยวจะเปิดระบบให้จองนะครับผ่านทางเจ้าพระยา เจ พี วาย นะครับ จองเข้าไปปุ๊บท่านที่ได้จองปุ๊บเนี่ยวันที่ได้พระนะครับท่านก็สามารถเอาหมายเลขนะครับ อัปเดตเข้าไปนะครับในรหัสการจองของท่านทางระบบ แล้วข้อมูลก็จะบอกเลยว่านาย เอ นะครับได้พระเหรียญนี้รหัสหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่าเป็นผู้จองวันที่เท่าไหร่กี่เหรียญจำนวนเท่าไหร่ชัดเจนทั้งหมดเพราะฉะนั้นอันนี้จะมีฐานข้อมูลมีประวัติเลยครับ ทุกองค์นะครับจะมีประวัติหมดว่าใครเป็นคนจองและไปอยู่ในมือใครนะครับอันนี้สำคัญอีกสิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้านะครับเหรียญใครจะปลอมขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าการปลอมเนี่ยในยุคหน้าเนี่ยยิ่งง่ายครับอีกแต่ว่าประวัติตรงนี้จะสำคัญการผลิตเท่าไหร่ก็จะเป็น digital file หรือทำเป็น เอ็น เอฟ ที ไปเลยนะครับว่า บันทึกเขียนเป็น เอ็น เอฟ ที Copy ไม่ได้เลยนะครับว่ามีใครสร้างไปอยู่กับใครบ้างเหรียญกรรมการเหรียญพิเศษมียังไงบ้าง นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้จองนะครับจำนวนนะครับ สร้าง ไม่เยอะนะครับแต่ละเนื้อนะครับจำกัด เนื้อหนึ่งนะครับอยู่ที่ไม่เกิน สามพัน เหรียญนะครับแล้วก็ไม่กี่เนื้อด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีระบบรหัสอะไรการจองอย่างชัดเจนนะครับและ ที่สำคัญครับทำแล้วทำเลยนะครับ ซึ่งเนื้อที่จะเป็นเนื้อพิเศษกว่านี้ที่เป็นเนื้อเงินหรือเนื้อทองคำเนี่ยนะครับก็จะมีการเปิดจองในระยะเวลาไม่นานนะครับเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเนี่ยผมจะค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับตัวอย่างนะครับของพิมพ์ที่กดลง บนเนื้อตะกั่วแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรและจะมีเนื้อแบบไหนบ้างนะครับ นี่นะครับจะเป็น ที่ทดลองออกมานะครับพิมพ์บนเนื้อตะกั่วนะครับซึ่ง อันนี้คือแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ท่านได้เห็นแม่พิมพ์ไปแล้วเนี่ยนี่คือแค่ เก้าสิบ เพราะว่าจะมีการเพิ่มรายละเอียดความคมชัด ของเหรียญเพิ่มนะครับซึ่ง บอกทุกท่านนะครับว่าอันนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหรียญ ปั๊มนะครับไม่ใช่เหรียญหล่อนะครับ ซึ่งเวลาท่านดูนะครับลายที่มีตำหนิ ตามเหรียญปกตินะครับเราก็จะทำให้เหมือนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นขีดบริเวณนี้นะครับ เส้นต่างๆที่ท่านเห็นนะครับเส้นผ่าปากเนี่ย นะครับแล้วก็ บริเวณ จีวรตรงนี้นะครับ ต่อจาก เท้านะครับนิ้วโป้งเนี่ยก็จะมีลายเส้นทั้งหมดแม้แต่ ลายเส้นตาม นะครับ ลายเส้นที่อยู่ตรงขอบบนนี้นะครับ นะครับก็จะมีหมดนะครับก็คือจะทำให้สวยเลยนะครับอันนี้ก็คือทาง พี่โสพลนะครับท่านก็ จะใช้ฝีมือเต็มที่นะครับแม้แต่ลวดลายจีวรต่างๆนะครับตัวอักษรครับจะคมขึ้นกว่านี้อีกนะครับ นะครับนี่คือ คือ ชุดนะครับที่จะทำนะครับให้ทุกท่านได้ดูซึ่งเนื้อนะครับก็จะมีเนื้อที่เป็นเขาเรียกว่า สำริดนะเป็นทองสำริดนะครับก็คือ มีลักษณะที่เป็นทองแดงนะครับกับทองเหลืองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเนื้อขึ้นมานะครับให้ให้ทุกท่านนะครับเนี่ยเนื้อที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเนื้อที่เป็นเนื้อเรียกว่า ลมดำนะครับก็จะมีเนื้อลมดำด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอาจจะเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อขาวนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งซึ่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยันหลวงปู่ศิลาซึ่งจะไม่ได้เป็นด้านหลังที่เป็น อาจารย์ทิมอย่างนี้นะครับจะไม่ใช่นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็จะถือว่าเป็นการย้อนยุคนะครับแล้วก็ สร้างพระที่เรียกว่าทั้งวัตถุประสงค์ดีนะครับวัตถุประสงค์ดี องค์พระนะครับพิมพ์ก็ดีนะครับแล้วก็ พิธีดีนะครับถูกต้องอันนี้นะก็คือหลักการนะครับที่ ที่เราจะทำขึ้นมานะครับซึ่งรายละเอียดเหล่านี้นะครับ ท่านคอยติดตามอัปเดตในช่องเรื่อยๆนะครับท่านจะได้เห็นความสวยงามและขั้นตอนต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีทำคลิปไปดูแม่พิมพ์ด้วยดูกระบวนการการผลิตด้วยนะครับถือว่าเป็นการศึกษาเลยนะครับ นะครับที่ท่านเห็นนี้ก็คือเป็นต้นแบบเลยนะครับที่ เป็นเหรียญปั๊มนะครับไม่ใช่เหรียญหล่อนะครับอย่างที่บอกเราทำให้ดูซึ่งทั้งหมดนี้นะครับในรายการเราเนี่ยจะเป็นการศึกษาครับท่านจะได้เห็นเลยว่า นะครับพระนะครับการผลิตนะครับเป็นอย่างไรนะครับการแกะแม่พิมพ์เป็นอย่างไรนะครับการลงรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วการขึ้นแม่พิมพ์เนี่ยท่านก็เห็นว่า จะมีการปั๊มเนี่ยขึ้นโครงก่อน นะครับเลยจะมีการปั๊มละเอียดอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ตัวตัดขอบเป็นอย่างไรเนี่ยองค์นี้นะครับจะได้เรียนรู้นะครับและในคลิปที่ผมจะทำเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลสำหรับการศึกษาเลยนะครับไม่ต้องมาถกเถียงกันในอนาคตข้างหน้านะครับหากเหรียญนี้นะครับในอนาคตดังขึ้นมานะครับสมมุตินะครับมีมูลค่าขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเหรียญแรกนะครับที่มีการทำมาตรฐานมีประวัติชัดเจนนะครับ เหรียญแต่เหรียญจะมีการทดสอบทั้งความถ่วงจำเพาะนะครับมีการสแกนนะครับวัดค่าต่างๆ ทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วยว่าขอบข้างเนี่ยเป็นอย่างไรทำฐานข้อมูลไว้ให้หมด แล้วก็รันตัวเลขมันจะไม่มีเคสหรือกรณีที่ว่าผลิตเกินนะครับไม่ได้เลขมีอยู่เท่านี้ แล้วเลขก็จะถูกล็อกไปกับผู้จองนะครับจะให้จองผ่านระบบนะครับก็จะมีชื่อนะครับเดี๋ยวและและรายละเอียดทั้งหมดนะครับเราก็จะมีการทำประวัติการผลิตทั้งหมดนะครับ ไว้ด้วยซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือสิ่งที่ล้ำค่านะครับและจะเป็นต้นแบบเป็นมาตรฐานนะครับของการผลิตพระเครื่องนะครับซึ่งตรงนี้แหละก็คือจะเป็น standard นะครับ ไปในสากลนะครับซึ่งการทำของเรานะครับเราไม่ได้สนใจหรอกว่า วันนี้เหรียญมีราคาเท่านี้วันหน้าจะต้องราคาเป็นล้านเป็นสิบล้านนะครับหรือเป็นห้าล้าน เอาเป็นว่าวันนี้ทำให้ดีที่สุดนะครับทำพิธีให้ดีที่สุดวัตถุประสงค์ดีที่สุดผู้ที่ได้ไปมีความสุขนะครับ ทราบได้ว่าพระโอเคผ่านการพิธีแล้วนะครับเชื่อนะเป็นความเชื่อเชื่อว่าผ่านพิธีลักษณะนี้ พระครูบาอาจารย์นะครับท่านได้อธิษฐานแล้วเชื่อว่ามีพุทธคุณ นะครับมีเลขกำกับรู้ว่าไม่มีการปลอมแน่นอนนะครับมีจำนวนที่จำกัดรู้ด้วยว่าเลขแต่ละเลขผ่าน การจองโดยใครเป็นเจ้าของนะครับอันนี้แหละมันคือความที่เราจะทำให้เป็นมาตรฐานนะครับและนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ นะครับที่ พี ดี เอ Standard นะครับเจ้าพระยา เจ พี วาย นะครับ ลงมือจับมือร่วมกันนะครับและเป็นงานบุญเป็นงานกุศลและทุกท่านเนี่ยที่สำคัญคือท่านทำแม่นี้ไม่ได้เป็นพาณิชย์นะครับท่านทำท่านก็ เงินนะครับท่านก็ทำไปที่นู่นเลยนะครับเขาก็ไปสร้างนะครับโรงภัตตาคะนะครับและนี่คือพระจะเป็นของที่ลึกซึ่งของที่ลึกเนี่ยแหละครับจากการทำบุญเนี่ยนะครับคือของที่ทรงคุณค่าที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ